ครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกผู้ทุกคนนะครับ ผู้ที่ ตลอดจนผู้ที่แวะเข้ามาชมทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ พอกับผมเช่นเคยนะครับหาอยากหากินตามวิถีอีสานบ้านเฮา มื้อนี้ออกพิกัดหมายธรรมชาตินะครับ หนองดุม นะครับ มื้อนี้มาอยู่สองคนนะครับมีผมแล้วก็ผู้กองหนุ่ยนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ย
ครับผม มันมานคือเอา
นี่ครับ ผ้ามันเฉือดอีกแล้วคือ
นี่ปลาทูปลาทู
ปลาทูโอ้ยโอ้ย นี่ครับกำลังเปิดคลิปปลาทูมาเลย ทูซิ่วบ่โอ้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ นะครับจะ เอาใจผู้ที่ เพิ่งจะเล่นหลิวนะครับ ผู้ที่เล่นหลิวแล้วนะครับแต่ต้นทุนหน่อย นะครับ จากสิ เริ่มต้นจากตัวไหนนะครับ นี่นะครับขั้นผมใส่ของเจลา <laughs> ลัสดา <laughs> ปลาคาบ นะครับ ราคาอยู่ที่200กว่าบาทนะครับก็ถือว่า พอเหรียญอยู่นะครับ ทุนมือนี้นะครับส่วนทุนนะครับ จะใส่ของ ขนหมิ่นนะครับของ นายเยาฟิชชิ่งนะครับนี่นะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่100บาทนะครับ100บาท ก็เอามาลองหมายธรรมชาติเบิ่งนะครับ ในคลิปก่อนนะครับ 15 บาทนะครับลงบ่ออาการทุ่นวันนี้เบิ่งอาการทุ่นราคา100บาทนะครับผม ว่าที่มีอาการทุ่น จังใด โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามลุ้นติดตามชมกันว่าอาการทุ่น100บาทขนเม่น ของนายเยานะครับจะเป็นยังไง มาเบิ่งกันพี่น้องเฮา ว่าจะเห็นผุ่นอยู่
คนส้มสิได้ส้มหมด
ที่หลับไปใส่
รอบเดียวตะป๊อกเลย
ล้างตัวแทนไปใส่
มาเราอีกกัน
เม็ดคือเม็ดปลาเค็ง เนาะ เม็ด
เฮ้ย โอ้เป็นแล้วเลยแล้วทำเรื่องเม็ด ทำเรื่องเม็ดปลาก็เรียบร้อยเลย มีอาการแล้วครับ แต่มองไม่เห็นนะครับย้อนแสงครับ เอา อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับแมว
ดึงเป็นปลาโถใหญ่
เต็มแรงครับพี่น้องเอา ไปยังเลยนี่ก็หลอดตาข่ายบ่นี่
ไปหลับ
น่าจะไม่รอดเนาะ โอ้ย ถึงมาแล้วอยู่
ไปใส่ไปใส่ไปใส่
วันนี้แต่ว่าสายกันดีก็สวัสดี แบบสองครับไปแล้วครับ
วางได้ไหมเราวัดหลักขั้นลงน้ำเลย
โอ้ วันไปดึงขั้นเลยเดี๋ยวมัน
หลักขั้นลงน้ำเลยจิบ่
โอ้ ยังกับบ่ใหม่อีกด้วย
ตัดออก ตัดเป็นจุด มาไปตัด 35โอ้ย
ครับทุน 100
กระโปดอีนี่เลยบ่ มึงเจ้ามันก็บ่เรียนปะสิว
ห่วย
บ่เด็ดบ่
ครับ
ซอย
โอ้โห
ปลากุลามน้อย
ไปยังครับ
ปลากุลาม
คุยลามครับคุยลาม ใส่มินิครับใส่ปลาเหลืองปลาปอยพี่น้อง ง่ายสุดหรอบ่นี่
แม่นอยู่ดอกมีเยอะ
วาย
ผู้สาวมันมามันไป
บอก
บ่เรียน
ของที่ใช้เอาไว้ในรถนี่บ่
โลเคชั่นให้
พี่กายนี่ก็มาอยู่บ่
นี่บ่
บ่ครับ
ยืมให้โยไปยืมมาใส่แม่ลูกให้
มีการแล้วครับ
ยังตัวจะเด่นดัง
ครับ มาคุยลาบอีกเนี่ยเอา เบสอีกกอเพิ่นอีกแล้ว เก็บมาได้พี่น้อง โอ้มาแล้วเว้ย ไปยังไงเด็กเปลี่ยนเปลี่ยนเก่ง โอ้ ปึงปลาพี่น้องเฮา เห็นกันจัดจะ ปลาซิวครับปลาซิว
ชิวชิว ชิว
ซิวเกิดมาต้องเล่นใหม่ตายก็ได้
ฝนสิตกอยู่เดี๋ยวนี้ละ
ซ้ำอ้อยแหล้ว
ไปคุยล่ามพี่น้องโอ้จ้องแห้ง โอ้ มาเลี้ยงปลาปล่อยยังว่ามือปลาเขาปลาเขากันที่กันกับปลา
โอ้ย ของนี้ล่ะ
เอาอยู่บ่
หนึ่งแต้มครับ คุยราม โอ้ตำวันนี้ลงไปกิน โอ้ย ถึงอย่างไร โอ้ยพี่น้อง ใส่มาตรฐานเลย มาสองครับผม คุยล่ามครับ
โอ้ย
ของเพื่อนเลยบ่ ของเราก็มีครูบ้าง ปืยปืย
เป็น
นะครับหนึ่งแต้มครับผม เร็วมากครับ ปลาซิวครับผม
บ่ลงนี้แล้ว มา
ปลาซิวครับผม
ห้ามซ้ายขามันก็เลี้ยวซ้าย
ปลาซิวครับผม
คือจังบ่ได้ผมมานะมาของแท้ จะใส่จังใส่ไปซัก
สวยครับผม สวย ครับผม ปลาซิวเขาครับผม
เอาอยู่บ่ ผมกินตะกั่ว
บอยของผมมีอยู่ไม่ตาย ครับผมพี่นานาครับผม นี่ก็ได้เวลานะครับได้เวลากลับบ้านแล้ว ครับ พิกัดเมื่อนี้ก็คือที่ว่านะครับเป็นหมายธรรมชาติหนองดุมนะครับ ผลงานก็มีแต่ปลาใส่เล็กนะครับ ปลาหน่อยพวกปลาสอยปลา คุยล่าม ปลาซิ่วเขานะครับเขาเซ้ยนะครับ ถือว่าผลงานก็ โอเคอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งผลงานครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวเบิ่งผลงานกันนะครับ เป็นปลาหน่อยใช้ส่วนใหญ่นะครับเมื่อนี้ เนี่ยนะครับนี่แต่ปลาหน่อย ครับผม ปลาสอย ปลาคูล่ามนะครับ จะได้2 ปีอย่างนี้แหละครับผม ถือว่าผลงานก็ ถือว่าบ่ฟ้าวนะครับ บ่เหี่ยว นะครับ ครับผม วันนี้ ทุนแทบจะ บ่ได้ตั้งนะครับ ปลาซิวปลาหน่อยเขาหลายเขาเร็วนะครับ ซุ่มทุนในพี่น้องเขาเบิ่งแทบจะบ่ได้นะครับจะได้แน่เล็กน้อย นะครับ อาการถือว่าออกเร็วมากๆนะครับนี่ นะครับ เป็น มื้อนี้ เป็นทุ่นของนายเย้านะครับขนเม่นนะครับดอกละ100นะครับ เห็นว่า อาการก็โอเคนะครับออกเร็วนะครับ ราคาจะยับขึ้นมาเนี่ย จากคลิปที่แล้วนะครับ15บาท นะครับผมคลิปนี้เป็น100บาทนะครับ สำหรับผู้ที่ เป็นชิงหลิวนะครับที่จะเล่นนะครับหัด เล่นจะเลือกทุ่นนะครับก็มีตัวเลือกคือตัวนี้100นะครับ กินตะกั่วเบาเพื่อนนะครับ กับคลิปที่แล้วนะครับ15บาทนะครับเป็น ทุ่นน้ำทองตลาดนะครับน้ำร้านขายเบ็ดทั่วไป สำหรับผลงานก็ให้พี่น้องรับชมแล้วนะครับเนาะ จะได้กระพอกับผมนะครับทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งในคลิปต่อไปนะครับเนาะ คลิปต่อไปก็ที่เป็น ทุ่นราคาจักบาทนะครับ เดี๋ยว ฝากติดตามนะครับว่าจะเป็นทุ่นราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ พอกันคลิปหน้าโชคดีชุมมานพี่น้องเฮาครับผม สวัสดีครับผม